ข่าวสารน่ารู้นะครับ หัวข้อ topic วันนี้ลงทะเบียนใช้งานแอปทางรัฐนะครับ เพื่อรับเงิน 10,000 บาทนะเงินดิจิทัล 10,000 บาทที่จะได้รับในไตรมาสสุดท้ายนะครับไตรมาสที่ 4 ของปี 67 นะครับผ่านตู้อเนกประสงค์ เนื่องจากการลงทะเบียนใช้งานแอปทางรัฐนะครับ ลงทะเบียนได้หลายช่องทางหนึ่งในนั้นก็คือช่องทางผ่านตู้อเนกประสงค์ DGA ของทางภาครัฐนั่นเอง เดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดคุยกันนะครับ เกี่ยวกับตู้ตัวนี้นะ ก่อนเข้าสู่เนื้อหาฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ การลงทะเบียนใช้งานแอปทางรัฐผ่านตู้บริการอเนกประสงค์ของภาครัฐนะครับ ตู้นี้เลยหน้าตาเป็นอย่างแบบนี้นะครับ ขั้นตอนก็คือ เมื่อเราไปเจอตู้นี้นะครับ ไปที่หน้าจอตู้นี้ 1นะครับสอดบัตรประจำตัวประชาชนนะครับที่ตู้บริการอเนกประสงค์ของภาครัฐ เพื่อเข้าสู่ระบบ เมื่อสอดบัตรประจำตัวประชาชนแล้วนะครับ มันจะขึ้น ข้อความขึ้นมาว่า ให้คุณได้ยินยอมข้อมูลส่วนบุคคล ในการใช้งานตู้อเนกประสงค์ของภาครัฐนะครับ ให้ทำการกดตกลง เมื่อกดตกลงปุ๊บมันจะมีเมนูเพิ่ม มีเมนูให้คุณเลือกนะครับ หลายเมนู คุณเลือกเมนูกดลงทะเบียนทางภาครัฐนะครับ กดปุ่มนี้เลย เมื่อกดปั๊บนะครับ ขั้นตอนต่อมานะหน้าจอจะแสดงรายละเอียดข้อมูลของผู้ใช้งานนะครับ จากนั้นให้กดยืนยันข้อมูล ทางระบบตู้จะส่งนะครับ OTP 6 หลักไปยัง SMS นะครับที่เคยลงทะเบียนนะกับหมายเลขโทรศัพท์ของคุณเอาไว้นะครับ เพื่อยืนยันนะเบอร์โทรศัพท์ของคุณนะครับว่าคุณคือตัวจริงหรือเปล่านะคราวนี้คุณก็กรอกเลยนะครับกรอกยืนยันหมายเลข OTP นะครับ ยืนยันเบอร์โทรศัพท์มือถือ นะเสร็จแล้วนะครับหน้าจอจะแสดงว่าท่านยืนยันตัวตนข้อมูลสำเร็จจากนั้นนะครับให้ดึงบัตรประจำตัวประชาชนออก และกดลิงก์ที่ได้จากนะครับ SMS เพื่อดำเนินการต่อในแอปพลิเคชัน ทางรัฐเนี่ยก็เสร็จละถือว่าเป็นการยืนยันตัวตนผ่านตู้อเนกประสงค์เรียบร้อยนะครับ คราวนี้จะเข้าสู่ตัวแอปทางรัฐนะครับ แอปทางรัฐเนี่ยเขาก็ให้คุณกรอก username กับ password นะครับจาก SMS นะครับที่ส่งมาทางที่ message ที่ส่งมาทาง SMS นะครับทางมือถือนะกดเข้าสู่ระบบ เมื่อกดเข้าสู่ระบบเราก็ทำการนะครับยืนยันตัวตนด้วยการสแกนใบหน้า กดเริ่มยืนยันตัวตน ศึกษารายละเอียดนะครับและเริ่มยืนยันตัวตนนะครับ สแกนใบหน้าโดยจัดวางใบหน้าให้อยู่ในกรอบนะครับพยักหน้าช้าๆอย่างต่อเนื่องนะเพื่อให้เห็นว่าเราไม่ใช่บอทนะครับระบุพิน 6 หลักเพื่อความปลอดภัยในการเข้าใช้งานครั้งหน้านะครับ แล้วก็ระบุพินโค้ดเดิมนะครับ เพื่อยืนยันตัวตน 15 เปิดใช้งานการสแกนใบหน้าโดยกดใช้งาน จากนั้นก็ทำการสแกนใบหน้านะครับ เมื่อสแกนเรียบร้อยแล้วก็จะเป็นการเข้าสู่ระบบทางรัฐได้เลยนะครับ คุณก็จะใช้ เมนูต่างๆนะครับให้เป็นประโยชน์นะเพราะว่าแอปทางรัฐเนี่ยมันไม่ใช่แค่เอาไว้รอรับเงิน 10,000 บาทจากทางภาครัฐเท่านั้นแต่ยังใช้บริการด้านอื่นๆอีกมากมายนะครับซึ่งรวมไว้ในแอปเดียวนะครับเป็นแอปพลิเคชันที่ควรติดเครื่องเอาไว้นั่นเองนะครับติดเครื่องมือถือของคุณเอาไว้นะ ก่อนจากกันนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะเดี๋ยวเราไปดูคุณสมบัติของตัวผู้ที่จะได้รับเงิน 10,000 บาทกัน ก่อนจากกันนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งคุณสมบัติของผู้ที่จะได้รับนะครับเงิน 10,000 บาทนะเงินดิจิทัล 10,000 บาทนะครับจากทางรัฐก็คือประชาชนที่อยู่ในทะเบียนบ้านนะครับมีบัตรประจำตัวประชาชนมีสัญชาติไทยอายุเกิน 16 ปีบริบูรณ์ภายในวันที่ 30 กันยายน 2567 นะครับไตรมาสสุดท้ายแล้วก็ไม่เป็นผู้มีเงินได้พึงประเมินเกิน 840,000 บาทต่อปีภาษีในปี 2566 มีเงินฝากกับธนาคารพาณิชย์หรือสถาบันทางการเงินเฉพาะกิจรวมกันไม่เกิน 500,000 บาท นะครับภายในเดือนมีนาคม 2567 นะครับก็สามารถที่จะเข้ารับนะครับใช้ ตัว ได้รับเงิน 10,000 บาทตัวนี้นั่นเองนะครับส่วนขอบเขตการใช้งานนะครับก็ ประชาชนกับร้านค้านะใช้ในเชิงพื้นที่ระดับอำเภอนะครับ ใช้แบบพบหน้ากัน face to face ไม่สามารถที่จะใช้จ่ายแบบออนไลน์นะครับหรือช้อปปิ้งออนไลน์ผ่านแอปต่างๆอย่างเงี้ยใช้ไม่ได้นะครับแล้วก็ซื้อสินค้านะครับประเภทเหล้าเบียร์บุหรี่อะไรพวกเนี้ยนะครับนะไม่ได้นะหรือหวยอะไรพวกเนี้ยอันนี้ไม่ได้เลยนะครับซึ่ง ใช้อะไรได้ไม่ได้เนี่ยนะครับผมมีทำคลิปแยกไว้ละเดี๋ยวลองไปดูกันนะครับก่อนจากการฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจด้วยนะก่อนจากกันนะครับฝากกันไว้หน่อยข้อมูลดีๆจากธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับมาตรการป้องกันความเสี่ยงและปิดช่องโหว่ภัยทางการเงินทุกรูปแบบจะทำให้คุณนะครับปลอดภัยและก็ลดการสูญเสียนะครับเงินได้ทุกช่องทางเลยหนึ่งเลยนะครับข้อกำหนดงดส่งลิงก์ผ่าน SMS อีเมลนะครับรวมถึงลิงก์ขอข้อมูลสำคัญเช่นชื่อผู้ใช้งานรหัสผ่านหรือเลขบัตรประจำตัวประชาชนผ่านโซเชียลมีเดียนะครับซึ่งจะเริ่มกุมภาพันธ์ 66 นะครับเสร็จทุกแห่งมิถุนายน 66 นะครับ ปิด SMS นะครับและเบอร์ call center ที่แอบอ้างเป็นธนาคารปิดเว็บไซต์หลอกลวงนะครับรวมทั้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วเสร็จแล้วทุกแห่งนะครับจำกัด 1 บัญชีใช้งานกับ Mobile Banking ได้เพียง 1 อุปกรณ์ต่อ 1 ธนาคารเสร็จทุกแห่งมีนาคม 2566 นะครับเพราะนั้นถ้าใครเจอลิงก์แปลกปลอม SMS อีเมลนะครับขอข้อมูลสำคัญอ้างตัวว่าเป็นสถาบันทางการเงินต่างๆย้ำอีกครั้งหนึ่งว่า ลิงก์เหล่านั้น อาจจะเป็นลิงก์ของมิจฉาชีพ ห้ามคลิก ห้ามกรอกข้อมูล ห้ามให้ข้อมูลเหล่านั้นเด็ดขาดนะครับ ห้ามติดตั้งด้วยนะ เพราะนั้นห้ามติดตั้งเลย แล้วก็แจ้งเตือนบน mobile banking ก่อนทำธุรกรรมทุกครั้ง และให้ผู้ใช้ประเมินการตระหนักรู้ต่อภัยทุจริตเป็นระยะนะครับ ซึ่งจะเริ่มแล้วมีนาคม 2566 เสร็จทุกแห่งมิถุนายน 2566 ปรับปรุงระบบการรักษาความปลอดภัยบน mobile banking ให้อัปเดตสม่ำเสมอจะช่วยลดนะครับการแฮ็กการเข้าไปนะครับ การที่มิจฉาชีพนะครับ รีโมทคอนโทรลเข้ามานะครับ เริ่มกุมภาพันธ์ 66 เสร็จทุกแห่งมีนาคม 66 ยืนยันตัวตนขั้นต่ำนะครับ ด้วยสแกนใบหน้าเมื่อเปิดบัญชีแบบไม่ได้ไปสาขา เปลี่ยนวงเงินหรือโอนเงินมูลค่าสูงนะครับ ก็สแกนใบหน้ามันจะช่วยป้องกันอย่างน้อยนะครับ ถ้าเกิดมีใครรีโมท เครื่องเข้ามาที่ตัวมือถือนะครับ แล้วมันจะโอนเงินที่มีมูลค่าสูงๆเนี่ยมันก็ต้องใช้ใบหน้าใช่ไหมถ้าเกิดเรารู้ทันนะครับ รู้ทันเราก็ไม่ให้ใบหน้ามันก็จะลดการสูญเสียวงเงินที่มีมูลค่าสูงนะครับกำหนดเพดานวงเงินการถอนการโอนสูงสุดต่อวันให้เหมาะสมกับความเสี่ยงของกลุ่มผู้ใช้บริการแต่ละประเภทนะครับ เริ่มกุมภาพันธ์ 66 เสร็จทุกแห่งมิถุนายน 66 มันจะทำให้นะ คุณสูญเสียได้น้อยลง เรียกว่าจำกัดวงเงินความเสียหายจากที่เสียหมดบัญชีเป็นแสนนะครับ อาจจะเสียแค่หลักพันอะไรประมาณนี้นะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนะครับ ต้องมีสตินะครับทุกครั้งนะในการใช้บริการและจำไว้เสมอว่า ธนาคารไม่ได้ขอข้อมูลส่วนตัวคุณผ่านทางโทรศัพท์ หรือให้คุณติดตั้งดาวน์โหลดนะครับแอปพลิเคชันแปลกปลอมแอปพลิเคชันอะไรก็ไม่รู้นะครับ หรือกดลิงก์เพื่อกรอกข้อมูลอันเนี้ย ธนาคารไม่มีแน่นอน เพราะนั้น อย่านะถ้าเจอพวกนี้ปิดทันทีอย่าไปสนใจนะครับ